มันจะเป็นไปได้ยังไงครับ ผู้ชายอย่างผมจะไปทำอะไรเร็วๆแบบนั้น
เป็นไปได้ค่ะ เอ้า
ชิสมัย
ผู้ชายคนนี้เลวกว่าที่ทุกคนคิด และทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สาเหตุก็มาจากความเลวของผู้ชายคนนี้เนี่ยแหละค่ะ
คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะ
คุณเชื่อจริงๆเหรอคะ ที่ฉันจะช่วยคุณ พลาดท่าแล้วล่ะ ส่วนเรื่องคลิปที่ทุกคนกำลังสงสัยว่าเหตุการณ์จริงๆเกิดอะไรขึ้นนะคะ ความจริงแล้วดิฉันไม่เคยรับรู้เกี่ยวกับเรื่องคืนนั้นเลยค่ะ ฉันเพิ่งมาได้เห็นคลิป พร้อมๆกับทุกคนเนี่ยแหละ เพราะว่าคืนนั้น คุณพงษ์ดนัย วางยาฉันจนหมดสติ
คุณจะมาพูดไม่พล่อยนะคุณชิสมัย คุณมีหลักฐานหรือเปล่า ความจริงก็คือ คุณแกล้งหลับแล้วก็สมยอมผมต่างหาก
แต่คุณโกหกว่าคุณไม่ได้ทำอะไรฉัน
ก็ผมเห็นคุณแอปตื่นมาจำอะไรไม่ได้ ผมก็เลยเอออไปกับคุณอย่างนั้นเองแหละ
ไม่จริงอ่ะ
ก็แล้วทำไมอีกไม่กี่วัน คุณถึงยอมกลับมาหาผม แล้วก็มีอะไรกับผมอะ
ใช่ หลังจากนั้นฉันยอมมีอะไรกับคุณ แต่มันก็ปฏิเสธความจริงไม่ได้ ว่าคุณวางยาฉันแล้วก็ล่วงละเมิดฉัน และฉันก็ไม่รู้ว่าคุณทำแบบนี้กับผู้หญิงมากี่คนแล้วด้วย
มีหลักฐานหรือเปล่าก่อนที่จะกล่าวหาผมอะ
มีสิครับ สิ่งที่เราเจอจากซากรถของคุณเกียวเกตไม่ได้มีแค่ memory card กล้องที่มีคลิปตัวนั้นนะครับ แต่ยังมีนี่ด้วย พี่ย่อมรู้ดีว่านี่มันคืออะไร แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ นี่คือสารสลบชนิดหนึ่ง ที่ปกติแล้วใช้ในวงการสัตวแพทย์ เพื่อใช้ในการวางยาสัตว์ก่อนทำการผ่าตัด มีฤทธิ์ในการกดประสาทส่วนกลาง ส่งผลให้ หมดสติแล้วก็จำอะไรไม่ได้ ทันทีที่ขวดนี้ถูกส่งไปตรวจลายนิ้วมือ แค่นี้พี่พงศ์ก็ดิ้นไม่หลุดแล้วล่ะครับ
และจากหลักฐานทั้งหมดเนี่ย ฉันจะแจ้งความเอาผิดคุณ
พวกมึงหุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ พวกมึงใส่ร้ายกูพวกมึงตั้งใจจะทำร้ายกู พี่พี่นักข่าวถ้าพวกมึงเชื่อพวกมันนะพวกมึงโง่เต็มทีแล้ว
เฮ้ย
แม่กูอยู่ไหนตามแม่กูมาเร็ว ลากมันออกไป
ผมใจเย็นครับ
อย่าไปเชื่อมันนะ
คุณพงษ์